สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องลานนุงซุงซองทุกท่านนะครับตอนนี้ท่านอยู่กับคนบนดอย Channel นะครับ Channel แนวบ้านๆสไตล์เจ้าเหนือของเรานะครับวันนี้ผมจะมาทำเมนูสิ้นคิดนะครับแต่มันเป็นอาหารยอดฮิตของชาวไทยนะครับนั่นคือเมนูผัดกะเพรานั่นเองนะครับโอเคครับตอนนี้เราก็มาดูวัตถุดิบของเรานะครับแน่นอนแล้วครับผัดกะเพราก็ต้องมีใบกะเพรานะครับผมก็จะมีพริกนะฮะ พริกแดงหรือพริกขี้หนูนะครับแต่มันมีแต่สีเขียวเนาะก็เลยเอาพริกแดงเป็นพริกใหญ่นะครับผสมเข้ามาหน่อยหนึ่งจะใส่ตอนหลังนะครับ แล้วตัวเด็ดของเราในวันนี้นะครับผัดกะเพราอะไรเอ่ยนี่นะครับหนวดปลาหมึกนะครับเป็นหมึกกระดองนะครับเนาะ วันนี้คุณสาก็หั่นให้ผมเรียบร้อยแล้วนะครับ ตัวนี้สังเกตว่ามันจะมีน้ำอยู่นะครับเราจะต้องมาใส่แบบนี้ก่อน เพื่อ รีดน้ำออกให้มากที่สุดนะครับ อันดับแรกจุดไฟก่อนเลยนะครับเพื่อวอร์มกระทะมันร้อนนะครับ ก็ปฏิบัติการโดยเจ้ากระทะผีสิงเช่นเดิมนะครับ นี่ตอนนี้กระทะก็เริ่มร้อนแล้วนะครับก็ใส่น้ำมันลงไปนะครับความจริงผมใช้น้ำมันหมูเนาะแต่มันหมดแล้วมันเป็นอย่างน้ำมันพืชก็ได้นะครับ นี่จะทำการทอดไข่กันเนาะ เบิร์นกระทะมันร้อนๆนะครับ ก็น่าจะติดกระทะแล้วนะ ลองพอกันแล้วกันนะครับ โอ้โหเดี๋ยว ไข่ไม่แตก โอ้โห ออกมาแล้วครับ เห็นไหมครับ สีสัน จะมาทอดจนสุกนะครับ โอ้โหเบาไฟนิดหน่อยลืมเบาไฟ โอเค แค่นี้ก็พอแล้วนะครับ นี่ไม่ติดกระทะเลยเห็นไหม โอ้โห โอเคตอนนี้เราก็มาเตรียม ทางด้านของข้าวหุงของเราก่อนนะครับวันนี้จะใส่จานแบบสวยๆนะแบบในโรงแรมนะครับ เอาไปสักด้านหนึ่งนะครับข้าวมันไม่ยอมตกลงมาครับ อย่างนี้ไว้ด้านหนึ่งนะครับ เสร็จแล้ว จากเจ้าไข่ของเราโปะหน้ารอท่าไว้เลยนะครับนี่ เป็นศิลปะอย่างหนึ่งนะครับ โอเคตอนนี้ผมก็จะทำการทอด ไข่แฮมสัก 2-3 แกนนะครับเพื่อสมาชิกในครอบครัว โอเคตอนนี้เราก็ทอดไข่เสร็จเรียบร้อยแล้วครับเราก็จะมาเริ่มผัดกะเพรากันเลยนะครับง่ายๆนะครับก็มี พริกขี้หนูหรือพริกแด่นะครับหอมเทียมทุบๆพอหยาบนะครับใส่ลงไปครับ ขั้นตอนนี้เรายังก็ต้องใช้ ไฟแห้งสักเท่าใดนะครับเดี๋ยวมันจะมีช่วง ใช้ไฟแห้งอยู่ช่วง <coughs> ที่มันออก อันดับแรกครับน้ำมันหอยครับ กดอะไรยังครับโอ้อัดแล้ว จะประมาณนี้ครับใส่หน้าใส่เค็มได้ครับ รสดีนิดเดียวครับ น้ำปลาเล็กน้อยครับ เพราะจะมาต้องใส่เค็มครับมันเตือนปลาหมึกมันเค็มมาแล้วเนาะชูรสนิดนึงครับถ้าปลากินก็ต้องใส่นะครับผงนัวครับ ต่อไปครับน้ำตาลครับน้ำตาลสักนิดนึงนะครับนิดนึง เล็กน้อย ขั้นตอนต่อไปครับ เร่งไฟลงปลาหมึกเลยครับ เดี๋ยวนี้จะเร่งไฟแห้งแล้วนะครับ ใกล้ๆเสร็จใส่ เราลงมานิดนึงครับ โอ้โหมันค่อยมีน้ำมันให้มันแตกเนาะ หอมใช้ได้ครับ โอเคมันพอได้ที่ เบาไฟก่อนนะครับ เราลองชิมรสชาติดูนะครับ ได้ละได้ละเร่งไฟเหมือนกันนะครับ ใส่พริกแดงเข้าไปหน่อยนะครับเพื่อสีสันนะครับ ต่อไปเป็นใบกะเพรานะครับ ใส่ลงไปแล้วปิดไฟเลยนะครับ ปิดไฟเลย นี่ โอเคก็เสร็จเรียบร้อยเดี๋ยวตักใส่ถ้วยไปกินกันเลยครับ นี่ เอาไปตัก ผัดปลาหมึกของเรานะครับ ใส่ไว้แบบนี้ โอ้โหดาวล้อมเดือนครับ เฮ้ยเดือนล้อมดาว อันนี้ไข่ดาวนะครับความจริงมันจะต้องมีใบมะกรูดฉีกนะฮะเดี๋ยวลองไปหาพอก่อนถ้าบะหมี่ก็เปลี่ยนอย่างนะครับถ้ามีมันก็จะหอมยิ่งขึ้นนะครับโอเคครับในเมื่อทุกอย่างพร้อมแล้วนะครับเราก็จะมากินกันเลยนะครับ ผมพลาดนิดนึงนะครับคือไอ้พริกแด้ผมเอามาใส่นี่หมดนะครับเลยไม่ได้ทำพริกน้ำปลาบันนาวนะครับก็เลยใจเป็นพริก ป่นแทนกันแล้วกันนะครับก็ได้เหมือนกันก็ใส่ ซอยหอมเตรียมซอยหอมแดงใส่ไปด้วยนะครับใส่น้ำปลามะนาวนะครับ กินแล้วก็ชมวิวสวยๆเช่นเดิมนะครับนี่นะครับ อลังการงานสร้างนะครับ ถ้วยใหญ่มากครับ ถ้าไปซื้อตามโรงแรมเนี่ยนะครับผัดกระเพราปลาหมึก ไข่ดาวอย่างนี้นะครับถ้วยหนึ่งก็100 ปลายนะครับ นี่ วันนี้ผมก็จะมีเจ้าตัวนี้ตัวนะครับ สเรมหรือสะเดานะครับ ผมชอบเอามากินกับ พริกน้ำปลามะนาวนะครับมันลำดีถ้าท่านมักขมนี่สุดยอดนะครับ โอเคเดี๋ยวจะชิม ปลาหมึกชิ้นใหญ่ๆให้ดูนะครับ กินกับข้าวด้วยนะ โฟกัสหน่อยนะครับ กินครับ หนวดมัน กรึบๆเลยนะครับ ให้ดูมุมนี้หน่อย โอเค โอ้โหโอ้โห นี่นะครับหนวดแบบนี้นะครับกินกับ นี่เตรียมซอยนะครับหรือกระเทียมซอยใส่พริกป่นน้ำปลามะนาวนะครับ แล้วก็หอมแดงด้วยนะครับ นะครับกล้องเอียงไปนิดนึง แวบถ่ายแบบบ้านๆเนาะทีนี้เรามาดูตัวนี้กันครับ จุดตัว นี่ยอดภูเขาไฟนะครับมีไข่ดาวอยู่ เจาะลงไปเลยครับตอนเป็นละอ่อนนี่ไปชอบกิน ไข่แดงดิบสักตัวใดนะครับใหญ่มานี่ชอบเจาะขนาดนะครับ <laughs> โอเคแล้วมาเจาะกันเลยครับ เจาะกันแบบไม่เกรงใจใครแล้วครับ นี่ กินแบบ คำเดียวหมดแกนไปเลยนะครับ สุดยอด ทอดไข่เอาแค่นี้พอนะครับ ผมชอบแค่โอ้โห เกิดอุบัติเหตุครับ ตะกี้เกิดอุบัติเหตุนะครับ ไอ้พริกน้ำปลามะนาวผม หกไปเกือบหมดเลยนะครับเหลือแต่เอี้ยนะครับ เป็นอย่างกระเพาะกินอยู่นะครับ เดี๋ยวผมจะเอาเจ้าตัวนี้นะครับ นี่ผมมักขมนะครับ ก็จะเด็ดใส่ลงไปเลยนะครับ ไหนๆก็ไหนๆแล้วครับ เหลือกินได้แหมคนเดียวเท่านั้นนะครับ ถ้าท่านผมมักขมผมต้องใส่นะครับต้องเฮียนแบบนะครับ อันนี้ผมชอบเพราะว่า คนเฒ่าเคยเอาดองน้ำปลาผมกินผมเลยดองเนี่ยดองสดๆแบบเนี้ย โอเค กินต่อครับ โอ้โหเกือบหมดเลย นี่เป็นพริกน้ำปลาสูตรเจ้าเหนือนะครับนี่ใส่ครับ จบนี้ นี่มันจะแมงวันนะครับเป็นผึ้งนะครับผึ้งเนี่ยผมเลี้ยงไว้มาคุยผมแล้ว เป็นผึ้งหลวงอะนะ โอเคกินต่อนะครับ เกิดอุบัติเหตุนิดหน่อย อย่าให้เป็นอุปสรรคครับกินต่อไปครับ ทะเลมันขมดีเหมาะ โอ้โหไข่นี่ดูเหมือนจะหมดประโยชน์ไปแล้วนะ ไข่แดงมันหายสาบสูญไปละ โดนเจาะออกไปเป็นที่เรียบร้อย เดี๋ยวลองจิ้มไข่ขาวสักหน่อย นี่ ชอบมากนะครับ สูตรแปลกใหม่ไม่เหมือนใครนะครับ คำใหญ่ยาว ดูบรรยากาศไปด้วยครับ ป้าสุกกำลังซักอะไรบางอย่าง แล้วก็ดูผมกินข้าวคนเดียวนะครับ อย่างก็ผีบ้านะครับ ทำท่านผู้ชมนะครับ คนอื่นก็กินแล้วแต่เจ้าผมยังไม่แล้วแต่ โอเค ตอนนี้เราจะลองเป็นทางด้านหอมแดงนะครับ กินกับปลาหมึกชิ้นโตๆนะ นี่คำใหญ่ๆกันเลยนะครับ ปลาหมึกนี่กรึบกรึบกรึบเลยนะครับ นี่เป็นคลิปยั่วกิเลสความหิวนะครับ ขอเตือนว่าอย่าดูตอนดึกนะครับ คือดูก่อนรับประทานอาหารนะครับ
เจ้า เดี๋ยวน้องโทรปิ๊กนะเจ้า
รู้สึกจะมี งานเข้านะครับ โทรศัพท์มาละ จากดักทีบนะ โอเค นี่ก็เป็นคำสุดท้ายนะครับ กินก็พอนะครับ คำใหญ่มากเลย อร่อยเด็ดเผ็ดสะใจครับ คลิปนี้ก็พอแค่นี้ก่อนนะครับ ฝากกดติดตามกด Subscribe กันด้วยนะครับ พี่น้องชาวเหนือของเราหรือพี่น้องชาวไทยด้วยนะครับ ถ้าท่านชอบดูแนว คลิปบ้านๆแนว ชนบททางเหนือเนาะ โอเค ลากันไปด้วยวิวสวยๆเช่นเดิม แล้วเจอกันคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ